นะคะ นี่เชื่อคือเฮ้ยตัวอะไรอะ อันนี้คือคาปิบาร่า ที่เขาทำออกมาเป็นสกุชชี่นะคะตัวนี้แหละอุ้ย ตัวอะไร
จิงโจ้อะ นู่นวอลลาบี้
นี่น่ารัก
แม่มันลงเลยหรือ
อุ้ย
อ่าโอเค
เขายังไม่
แฮร์รี่ดังเอ้ยไม่ใช่
มันกัดไหมคะ พี่คะมันกัดไหมคะ
อะไร
มาแล้ว
ว้าว
มาแล้ว
อุ้ยมันกัดเขา
อุ้ย
นี่
มาแล้ว
ใช่ค่ะ
เฮ้ยมันกัดมันกัดมันกัด
เว้ย กลัว
ระหว่างแคชเชียร์นะคะแลกกว่า
จับได้ไหม
เราเข้ามาไม่ได้
เมื่อกี้มีการวิ่งไล่กันเกิดขึ้น
อยู่ในกระเป๋า ตัวนี้เหมือนโอซองเลยอะนี่ตัวเนี่ย
พี่คะอันนี้ไม่ไหน
มันจิ้งจกเลยแมว เงี้ย เจียว
จ้าเอ๋ อิว อิว
อันอาเจออะไร มาดู
อีเนื้อมันแบบอิว แต่น่ารักนะ ทำไมมองเราแบบนั้นล่ะ ตัวนี้น่ารัก
เข้าไป
แต่มัน ออกจะน่าเกลียดเรื่องผิวหนังนิดนึงนะ โอ้ยตัว เหมือนพี่เขาบอกมาชอบ
นกอะไรเนี่ย
มิงกลัวไหม
กลัว แต่ว่าก็แบบกล้าจับอยู่ไม่กล้าจับ อยู่นิด อุ้ยทำไมมันมองเราอย่างนั้นน่ะ
ได้ไหมไม่กล้า
มือเนี่ย เอาไป
เพื่อนๆต้องลองจับจริงๆหางมันอิ๋วมากอะแต่ว่ามันน่ารักอ่ะ ตัวมันสั่นตัวมันสั่น
มันหนาว
โอ๊ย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 ตัวสั่นโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยน่าสงสาร โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นะคะ
มันจับดิ
โอ๊ยอยากเล่น
จับดิ
หัวสั่นยียียีเลยนะ
อุ้ยผิวน่ารักมาก
อะไรอ่ะ
ทำไมหัวเขา
เมื่อกี้มันจะกินหัว คาปิบาร่ามันจะกัดหัวเมื่อกี้พี่เขาเลยเอาปัดมาปัดหัว วิเริ่มกลัวคาปิบาร่าแล้วอะ
ชอบอันนี้ขอแมวค่ะ
มีน้องกระตุยด้วย เพื่อนๆเชื่อไหมว่าสีขาวๆนี่มันคือไก่นะไอตัวขาวๆเนี่ยคือไก่
ขอตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้กินเข้าไป
ไหน
มันคือไก่
กระต่าย
สีขาวๆคือไก่
ไหนเรามองไม่เห็นเลย
ก็นี่ไงสีขาวอะ
มองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นหน้าเลย ตกปลาหน่อย
พี่เขาบอกอะ กินให้อิ่มเดี๋ยวจะไปตัวอื่นแล้ว ไปกันหมดเลยครับต่อคิวอยู่เลย